วันนี้ได้โอกาสมาถ่ายทอด ก็จะบอกว่าอาขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะที่มองเห็นเรื่องของดนตรี ผมมองว่าเรื่องดนตรีของสุพรรณบุรีเป็นร้านค้าหนึ่งร้านค้า ที่สามารถส่งออกไม่ใช่แค่ภูมิประเทศในประเทศไทยนะ ส่งออกไปต่างประเทศได้ และนักดนตรีตอนนี้ที่ผมสัมผัสที่ไปซื้อของที่ร้านผมแล้วก็นั่งคุยกันนะฮะนักดนตรีสุพรรณบุรีส่งออกไปต่างประเทศเยอะมาก แต่แค่เราไม่มีการจัดสรรในเรื่องของ เอ๊ะ นักดนตรีคนนี้ไปเล่นต่างประเทศยังไงนักดนตรีคนนี้ไปไปแบบไหนต้องทำพาสปอร์ตอะไรยังไง ถ้าตรงนี้มีระบบราชการหรือระบบช่วยเหลือเข้าไป ผมว่าสุพรรณบุรีส่งออกได้มากกว่าเดิมอีก เพราะว่าจะง่ายขึ้นในการเรื่องของการเดินทาง
อ๋อ ครับ
นะฮะในเรื่องของการส่งออกนักดนตรี แล้วสุพรรณบุรีจะขับเคลื่อนได้อีกเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่
จัด
ลากย่าอย่างเดียวส่วนผม
ดนตรีใหญ่ๆ แต่จะไม่ใช่เป็นทางการแบบ ดนตรีแบบ Big Mountain เลยแต่มันเป็นดนตรีแบบเป็นกันเองอย่างเช่น
คล้ายๆพวกเอ่อรถมอเตอร์ไซค์วินเทจคลาสสิกเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นดนตรีใหญ่อย่างเช่นอีสานเขียวครับที่เป็นดนตรีแบบคนรากหญ้าจัดกันขึ้นมาเองแบบเพื่อนแบบอะไร ก็คือ ผมได้ไปสัมผัสตรงนั้นก็ใช้เวลาประมาณหกปีก็เห็นว่าเขาจัดยังไงแล้วก็มียังไงก็เลย มีความคิด
ครับ
พอมีเริ่มแบบมีเพื่อนมีอะไรเยอะมันเพื่อนนี่จะเป็นแรงผลักดันนะครับก็คือ คอยแบบสนับสนุนด้านต่างๆเพราะว่าผมคนเดียวไม่สามารถจะจัดงานแบบนี้ได้ แล้วก็เกิดความคิดว่า ทำไมสุพรรณบุรีของเรา จะมีเทศกาลหรือมีเฟสแบบจังหวัดอื่นไม่ได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นเขาใหญ่เขาก็มี Big Mountain
อ่าครับ
ราชบุรีก็มียิปซีคาร์นิวัลที่พูดถึงปีนี้เราจะต้องไป Big Mountain ปีนี้ เราจะต้องไป คือเทศกาลดนตรีใหญ่อย่างเชียงใหม่เฟสก็อยู่ที่นู่นแต่ของเขาจะเป็นแบบ เป็นทางการหน่อยแต่ของเราจะเป็นแบบเพื่อนจัดกัน คือเราผมก็มีแนวคิดว่าทำไมสุพรรณบุรี ถึงปีนี้
ครับ
เขาจะต้องพูดถึงสุพรรณบุรีเขาต้องอยากมาเที่ยวสุพรรณบุรีให้ได้ผมคิดถึงแม้กระทั่งว่า มันไม่ได้ตอบโจทย์เฉพาะคนสุพรรณนะตอบโจทย์คนทั่วประเทศ โดยการคิดมีแนวคิดว่า ถึงเวลาอะไรเนี่ยมันเขาจะต้องมาเที่ยวสุพรรณมาให้รับรู้ ว่าสุพรรณก็จัดได้ครับ
บอกได้นายกเป็นได้ โครงการนี้เป็นได้แน่นอน นะครับเสร็จแล้วก็ตกผลึกผมก็ขอไฟเพิ่ม ขอตรงนั้นเพิ่มตรงนี้เพิ่มเล็กๆน้อยๆขอทีมงานมาช่วย ก็ ก็ได้มา แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เป็นจิตอาสาไม่ได้มีเงินจ้างนะครับ ดนตรีมันก็จะ มันมันก็จะไม่ไม่ค่อยมีคนอยากจะเล่นบางคนบางท่าน บางคนก็อยากเล่นเพราะว่ามือใหม่อยากโชว์พื้นที่อยากแสดงพื้นที่ตรงนี้แต่บางคนก็ ไม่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 เต็มใจเท่าไหร่เพราะมันต้องไม่มีตังค์ไปให้เขานะครับแต่เราก็เลยตอบแทนเขาด้วยการที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไลฟ์สดให้เขาแล้วกันเราจะไลฟ์ให้สวยที่สุด
ครับ
เสียงที่ปล่อยออกไปใน Facebook ใน YouTube เนี่ยให้คุณภาพดีที่สุด เขาร้องออกมาเนี่ยเขาดูสวยดูหล่อเลย เราตอบแทนเขาด้วยวิธีนี้แล้วกันนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเราก็เริ่มไลฟ์ของเราเองดูคนก็เริ่มมาติดตาม เราก็เริ่ม ขอแรงน้องๆต่างๆให้มาช่วยนะครับหลังจากนั้นก็มีน้องจิตอาสาทยอยกันเข้ามาเข้ามานะครับจนครั้งแรกผ่านไปด้วยด้วยดีมากและครั้งที่สองก็ ผ่านไปนะครับแล้ววันนี้คือครั้งที่สามนะครับก็ได้รับ feedback จาก แม่ค้าร้านค้าในพื้นที่ด้วยนะครับว่า ของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะสร้างมูลค่าอะไรบางอย่างกระตุ้นเศรษฐกิจได้คนมาเที่ยวมากินกันเยอะขึ้นครับ
ก็อย่างที่ท่านผอได้เรียนไปนะครับ เรา พยายาม สร้างสรรค์งานดนตรีใหม่ๆ
ครับ
นะครับ แล้วก็ดูวัตถุดิบที่อยู่ในสุพรรณนะครับ มีเพลงลูกทุ่งเพลงพื้นบ้าน จังหวัดสุพรรณเป็นอย่างที่ผอเรียนไปว่าเป็นขุมทรัพย์ทางด้านดนตรีใช่ไหมครับรวมถึงการจะนำเสนอเป็นเมือง
ครับ
เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีของยูเนสโกด้วยใช่ไหมครับตอนนี้เราก็พยายามทำทำโปรเจกต์นี้ให้ ให้นำดนตรีเก่าๆของจังหวัดสุพรรณนะครับมานำเสนอในรูปแบบมีความร่วมสมัยใช่ไหมครับอย่างอย่างเราสมัยก่อนเราฟังเพลงลูกทุ่งสมัยครูสุรพลอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ รู้สึกว่าจะนิ่งอยู่มาสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าก็ ครับครับ ความท้าทายที่เรากลับมา mix ใหม่นี่ถือว่ายากนะ เพลงในตำนานเลยนะ แล้วก็จะกลับมาแบบเรียบเรียงโอ้โหผมว่ายากมากเหมือนกันนะฮะ
ครับผม ความความต้องบอกว่ามันมีความยากเหมือนกันนะครับเวลาเราทำเพลงร่วมสมัยที่เป็น
ครับ
เชื่อมโยงระหว่างเพลงเก่ากับเพลงใหม่นะครับเพราะว่า อย่างงานดนตรีเนี่ยที่ที่ที่เราผ่านผ่านตากันมาก็คือเราจะทำแบบที่มันขายได้อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับเพลงไหน ดังเราก็ทำตามเพลงนั้นใช่ไหมครับแล้วก็ทำตามตามกันไปไม่ค่อยได้
อ่าใช่ครับ
create อะไรใหม่เอาใช่ไหมครับแต่คราวนี้พอนำเพลงเก่ามามามาร่วมกับเพลงใหม่มาร่วมกับเพลงที่มันเป็นสมัยใหม่เนี่ยครับมันต้องหาจุดจุดร่วมที่
ครับ
ก็ก็อยากให้ช่วยช่วยกันแบบเอ่อรักษาวัฒนธรรมอันดีงามนี้ไว้ครับ
มันพอดี
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากๆจริงๆครับพอได้
ใช่ครับ
research ลงไปลึกๆครับ
อ่านะครับอ้าวแล้วครับ น้องปอง
เอ่อแค่อยากจะบอกถ้าเกิดเด็กที่จะคิดจะสร้างสรรค์งานใหม่ ๆออกมานะครับเอ่อนอกจากของดีที่ตัวเองมีอยู่แล้วแหละอย่าทิ้งมันดีแล้วมันต่อยอดได้จริง
ครับ
ๆ เพียงแค่เราต้องการโอกาส แต่คุณต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองโดยการพัฒนาตัวเองก่อนอันดับแรกถึงจะได้รับโอกาสมันถึงจะต่อไปถึงโอกาสต่อไป แค่นั้นเองครับผม